บินกี่โมงเนาะ กลับกี่โมงกลับ3 ทุ่ม มีนาทำไรนอนเล่นอยู่ อะไรอ่ะ อะไรนะ เองไม่อยู่ดูคอนพี่ฟ้าเหรอไม่ใช่พรุ่งนี้มีงานที่ไทยแลนด์น่ะก็เลยต้องกลับแล้ว มีคนรอเองอยู่สนามบินใครอะเขาไปรอกันแล้วเหรอ ทำไมรีบขนาดนั้น กินอะไรยังกินแล้วกินบันหมี่ไปเมื่อกี้บันหมี่
มัดตังค์ให้2 ล้านดอลให้แม่เอาไว้ใช้ ตอนเนี้ยอี
ฮะ
คืออีที่แม่ไปให้อุ้มน่ะมันซื้อตังค์อุ้มแต่จริงๆเป็นตังค์ของมีนาที่ไอ้มีมันให้มีนา ตอนที่ไป
พี่อุ้มไปไหนพี่อุ้มก็ไปทำภารกิจของเขาแม่วันนี้หัวยุ่งเหยิงเหมือนคนบ้ายังไงก็ไม่รู้อะ บอกไม่ถูกเลย เมื่อคืนกรีดฉ่ำแน่ๆเสียงแหบเจ็บคอนิดหน่อยตอนเนี้ย เจ็บคอนิดหน่อย ไปเที่ยวไหนไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะวันนี้เดี๋ยวรอไปสนามบินแล้ว เดี๋ยวจะออกไปถ่ายรูปเล่นนิดหน่อยแล้วก็ไปสนามบินละ มิได้ทำอะไร When you gonna back to Thailand today tonight ชาลอตมีเสียงร้องเพลงไหมมีนะเห็นพูด เยอะอยู่น่าจะยังมีเสียงอยู่ เองกับชาเป็นไงบ้างเมื่อคืนเจ็บคอไหมนี่ตื่นมาเจ็บคอแต่เราไม่ได้กรีดเยอะขนาดนั้นนะ คือเราไม่ได้กรีดเยอะมากแต่มันเจ็บอะ คือไม่ได้กรีดเท่าชาลอตเอางี้ดีกว่า ข้าลุ้นมากเป็นไงเมื่อคืนลุ้นกันไหม เมื่อคืนลุ้นกันหรือเปล่า โปรไฟล์หนูเป็นไงบ้าง เองต้องอัปเดตรูปบ้างนะมันเป็นรูปที่เก่าแก่ดึกดำบรรพ์มากอันนั้นน่ะ What time you come อะไร What time อ่านไม่ทันแล้วไปไหนแล้วหายไปแล้ว หายไปไหนแล้วอ่ะ ใครร้องไห้ฉ่ำ มีคนบอกร้องไห้ด้วยเหรอเมื่อคืนมีใครร้องไห้บ้าง อุ้มกลับพร้อมมีนาไหมไม่ใช่นะ อุ้มต้องอยู่ต่ออีก10 วัน ขอบคุณสปอนเซอร์ ข้าร้องไห้ฉ่ำเลยร้องไห้ ทำไมอ่ะ เสียใจเหรอ หนูร้องไห้ รู้สึกยังไง หลุด top 5รู้สึกยังไงอ๋อก็เสียดายนิดหน่อยแต่ก็การประกวดมันก็เป็นแบบนี้แหละ เราต้องมีน้ำใจนักกีฬา คือได้เท่าไหร่ก็ต้องยอมรับมัน เพราะว่าคนที่เขาเลือกเขาก็คิดดี เหตุผลของเขา ทำ <laughs> What time you come to สนามบิน I go to the airport กี่โมงดี I'm not sure but flight is บินกี่โมงวะเดี๋ยวถามแม่ก่อน คุณแม่เราบินกี่โมง
3 ทุ่มครึ่ง ใครถาม ใครถามอ่ะ
คนในนี้
เองไลฟ์เหรอ
ใช่
ไอ้ไหนโอ้ยไอ้มันกลับน่าจะกลับไล่
ไอกลับวันที่ไอกลับวันที่5
ที่ 5เพราะว่าไอ้อุ้มเขาต้องอยู่ต่อไง อืม
พี่แวนบอกว่า top 10กลับวันที่3หรอ3หรือ4ไม่แน่ใจว่า3หรือ4อ่ะ เห็นอุ้มบอก4หรือ3ไม่รู้ว่า พี่นายอยู่ไหน ตอนนี้อยู่ ไหนนะ ไม่บอก อยู่ห้องชาลอต พี่แวนบอกว่า3อ่ะ แล้วแต่ไม่เป็นไร3หรือ4ก็เดี๋ยวก็รู้กันเอง ไม่ต้องเถียงกันนะ แม่ได้ไปเที่ยวบ้างยัง ก็ออกไปกินข้าวหาอะไรกินโน่นนั่นนี่ แต่ว่าไม่ได้ไปเดินเที่ยวแบบ ออกไปเดินเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย อุ้มบอก4แต่พี่แวนบอก3ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขากลับวันไหนเราก็จะรู้กันเอง แม่ได้ของฝากไหม ไม่น่าได้นะ ไม่ ของฝากเวียดนามคืออะไร เส้นก๋วยจั๊บเหรอ ไม่อยู่คอนน้องหรอ ไม่ได้อยู่นะคะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้มีงานที่ไทย พรุ่งนี้มี ไลฟ์ของ L'Oreal พี่ชาลอตกลับยังคะ ชาลอตต้องอยู่คอนเสิร์ตไง ทุกคนอย่าลืมไปช่วยกันโหวตแคสให้บ้างนะ เดี๋ยวมันก็ใกล้จะหมดเขตแล้วไปโหวตให้หน่อยนะ อยากได้ หัวน่าเกลียดมากเลยวันนี้เหมือนโดนหนูแทะมาเลยอะ ผมเป็นทรงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วขนของกลับได้ไหม น่าจะเยอะ ไม่เยอะหรอก ไม่รับนะ ไม่ต้องเอาอะไรมาให้กันรู้เปล่า เพราะว่ากระเป๋าเอามาใบเล็กนิดเดียว แค่มาส่งก็พอ ไม่ต้องเอาอะไรให้ก็ได้ มีนากลับวันไหนกลับวันนี้ ไปเดินหาของฝากอะไรของฝากเขาหากันที่ไหนอ่ะ กลับบ้านแล้ว แกกลับมากันไวๆไวแน่กลับวันนี้เลย กลับวันนี้เลย ไปแล้วนะอยากนอน ดูนี่เราง่วงเลยดิ ง่วงเหมือนคนไลฟ์อยู่อะ มาไวกลับไวใช่เรามี อะไรต้อง3 ทุ่ม อาหารถูกปากไหม อร่อยนะ ชอบนะว่ามันอร่อยดีแต่ว่า อร่อยดี แต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันก็มีแค่เฝอกับบันหมี่ เราไม่รู้ว่าเราอ่ะแล้วก็แหนมเนือง แต่แหนมเนืองจำได้ว่าคราวที่แล้วที่มาเรารู้สึกว่าเรา ไปเจอร้านหนึ่งตอนมาเวียดนามคราวที่แล้วมันอร่อยมากอะซึ่งพอมาครั้งเนี้ย มันจำชื่อร้านไม่ได้อะเลยไม่รู้จะกลับไปกินร้านนั้นยังไงก็เลยรู้สึกเซ็งนิดนึง เพราะว่าพอไปกินอีกร้านหนึ่งมันแบบมันไม่อร่อยเท่าร้านที่แล้วที่เขาเอามา เดินทางปลอดภัยนะ ได้เลยปลอดภัยแน่นอน ขอแค่อย่างเดียวอย่าเลทเหมือนขามา เพราะว่า ถ้าเลทก็คือมันจะดึกมาก ไม่กลับพร้อมแน็กหลิวหรอคะ ไม่กลับพร้อมใครเลยค่ะ กลับคนเดียว กับแม่ หาวช่ำ มีงานกับอุ้มอีกทีวันไหนก็คือ อุ้มถึงไทยเมื่อไหร่ก็น่าจะมีงานคู่เลยล่ะ นี่คิดว่าเห็นในตารางแหละ แต่จำไม่ได้ว่ามันคือวันที่เท่าไหร่ ค่าเตรียม F แชมพู พรุ่งนี้มีไลฟ์ของ L'Oreal นะ ตอนหัวค่ำอย่าลืมรอดูกันด้วย แล้วก็มารอ F กันด้วยได้ใช้แน่นอน ของเขาดีอยู่แล้วอ่ะ เขาให้ไปถ่ายซีรีส์วันไหน เดี๋ยวจะแจ้งนะคะ เบบบอกงานแน่นมากทั้งคู่ทั้งเดี่ยว ใช่ มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว โอ้โหปีนอุ้มกลับไปทั้งที งานน่าจะอั้นรอแล้วอะ หลับเหอะจ้า เดี๋ยวก็จะไปหลับแล้ว กีตาร์สวยอะ จริงเหรอ จริงไหม กรีดแบบทุลักทุเลมากนะในแต่ละวันอะ จะนอนก็สวย เนี่ยใกล้หลับแล้ว นี่ดูจากทรง ใกล้หลับแล้ว และ อ๋อ นอกจากซีรีส์ที่ถ่ายคู่กับอุ้มก็จะมีละคร ช่องวันอีกเรื่องหนึ่ง เองพูดไทยเก่งจัง คนไทยค่ะ หิวข้าวอ่ะ กินอะไรดี ไปหาส้มตำกินไป พอเมื่อกี้ไปกินส้มตำมา ไม่อร่อย มันไม่อร่อย มันอร่อยนะ แต่มันอร่อยสู้ที่ไทยไม่ได้ ละครช่องวันทั้งคู่ไหม ไม่ใช่ค่ะ ละครช่องวันอันนี้ ของมีนา ไม่ได้คู่กับอุ้ม ของอุ้มก็เป็นซีรีส์คู่กันออนช่องวันเหมือนกัน แต่ว่ามีนามีละครอีกเรื่องหนึ่ง ง่วงเปล่า ง่วง ง่วงสิ ถามได้ มีนเห็นคลิปอุ้มยัง วันนี้สวยมาก เห็นแล้วใส่ชุดสีฟ้า วันที่29วันเกิดหนูอวยพรหน่อย รอถึงวันที่29ก่อน <laughs> นอนไหมดูเหนื่อยมากปีหน้าลงแกนอีกบอกใครบอกหนูเหรอ ไม่ลงจ้า เองช็อตทำไมข้าช็อตตอนไหนอะ ข้าช็อตตอนไหนวะ เมื่อคืนได้นอนเปล่านอนตี 10:30ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไม่ง่วงแล้วเหรอง่วงนะอยากนอนเหมือนกัน เอ็งนอนเถอะข้าก็ว่างั้นแหละ เสียงเอ็งเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันอะ สปอยได้ไหมบทอะไรหมายถึงอันไหนอะ หน้าสดไหมอะไม่ใช่นะอันนี้แต่งแล้ว แต่งอ่อนๆไง แต่งเป็นแค่นี้แหละ แต่งแบบ แต่งเหมือนไม่ได้แต่งอะ แต่แต่งแล้วนะ ตาเองไม่ไหวแล้วไหวอยู่ได้อยู่ ไม่ไหวอย่าฝืนฝืนอยู่เนี่ย นี่ฝืนอยู่นะ แต่ยังสุดแต่ยังสุดแปลว่าอะไร เวลามีนาแต่งหน้าลงรองพื้นไหมหน้าเนียนมากลงแต่ลงรองพื้นแบบที่มันบางๆรองพื้นที่มันบาง คือถ้าหน้าเราไม่ได้มีอะไรให้ปกปิดเราก็ไม่รู้จะทาหนาๆไปเพื่ออะไรเพราะว่าการทา สงสารลูกตาเธอ โอ้ ไปดีกว่าง่วง ไปดีกว่า